こんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนที
เพื่อน
โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา reaction กัน แต่ว่าวันนี้จะไม่ใช่วงไอดอลแล้วเนาะ
ใช่
วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของ Ploychompoo กันโนชอบพล่อยชมพูมากตั้งแต่
ใช เหมือนกัน
น้องเขายังแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า
Location ค่ะ feat กับ Another Boy ที
โอเคค่ะ
เจ
อ่าโอเคค่ะ งั้นไปดูกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เสียงเบาไปปะ
ได้ยินอยู่ ตกใจ <laughs> นึกว่านึกว่าพลอยชมพู
พลอยชมพู
ฮะ ใช่หรอ
ใช่
เอ๊ะ
พี่เอก
อุ้ยเออว่ะพี่เอกพี่เอกมาได้ไงคะ
<laughs>
นี่เสียงเขาโพอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
โอ้
สวยไม่ไหว
อยากรู้ใครเป็นคอสตูม
อุ้ย อุ้ย
ดีมาก
ธีมของเพลงเหมือนแบบอยู่ในเกมเลยเนาะแบบชุดอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ยหูยสวย
สวยลุคนี้สวย
อืม
อุ้ยทะเล อันเนี้ยชอบ
อื
ชอบมากเลยอ่ะ
ม สวยอ่ะ
ชอบลุคนี้อ่ะ
อุ้ยตรงนี้แบบสวยอ่ะเสื้อซื้อที่ไหนคะ
ใช่ไหม
<laughs> เฉลยพิกัด
ผีเสื้อปะ
ใช่
โอ้ย
สีมันแบบสวยอ่ะ
มันวิงวิง
อืม คนนี้เขาไม่ใช่ดาราเหรอ
คนนี้ไงนะทูบอยทีเจ
หรอ คนนี้เหมือนเขา
ไม่รู้ว่าเขาเป็นดาราหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าไม่ไม่ดูละคร
เออไม่เหมือนเขาเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรคิวบอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ลูกญี่ปุ่นปะ
อุ้ย <laughs> อยู่ทุกประเทศแล้วปะเนี่ย
นี่จีนนะ
เออมันใช่ใช่ใช่ อ้าว
อุ้ย
อุ้ยสวยอีกแล้ว ไม่นะ
ตุ๊กตามาก
ทีมคอตุมดีมากอะ
ใช่
เอาจริงเพลงก็ติดหูเออ
location ก็เออ
อ๋อ location หมายถึง location ที่ถ่ายเหรอใช่ไหม
<laughs>
มีหลายที่เวอร์ ดูเป็นเพลงที่แบบถ้าฟังไปเรื่อยๆอ่ะจะฮึมฮัมขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว
ใช่ รู้ดิ costume แบบทุกฉากอะปังหมดอะโอ้เลิศมากใช่ไหมดีมาก
อืม อุ้ยอุ้ยแต่อันเนี้ย the best อืม เซตทะเลอ่ะ กับอันเนี้ยเออสองอันเนี้ยสวยมาก
เนี่ยเออ อันนี้เขาแบบว่าดู
อ๋อ Home Sweet Home อ่าถึงว่ามีพี่เอก
ใช่
ขายแว่นด้วยเหรอ สปอนเซอร์เหรออื
ลูกค้าเออสปอนเซอร์อะเข้ามาเห็นบอกว่ามีสิบกว่าตัวเลยมั้ง
ม
หาสปอนเซอร์เก่งมาก
อืม
อันนี้ก็คือรอบแรกดูดูแต่ costume ดูแต่แบบ location ด้านหลังเนาะ
costume ดึงดูดตาเวอร์
ใช่ เพราะฉะนั้นรอบต่อไปเนาะมาฟังเพลงแบบเนื้อหากันบ้างดีกว่า
อ่ะฮะ พี่เอก
ความพี่เอก อ่า
อืม
ก็คือส่ง location ให้เขาเลืยมาหามา
อ ม อืม
อืม เนื้อเพลงนี้ใช่เล่นนะเนี่ย
เออ นี่ท่อนฮุกติดหูมาก
วันนี้ฮึมฮัมทั้งวันแน่เลย
อืม เปล่าหรอกเพราะเป็นเสียง Ploychompoo ด้วยแหละ
ใช่
เสียง Ploychompoo มันทำให้ติดหูอ่ะ
ติดหู
เออ
เสียงเขาติดหูอยู่แล้วอะ
อืม ขอนแก่นอยู่แค่ปากซอย
เออไม่อยากรอแล้วมา มาเลย ส่ง location ให้
ถ้าแต่ว่าไปญี่ปุ่นไปจีนแล้วเขาไปไม่ทันหรือเปล่า
โอ้ยยังไงก็ชอบ costume
อืม พยายามจะอ่านซับอยู่แต่ว่า costume คือดึงดูดสายตามาก
costume ถึงตา ก็ดี costume ทุกฉากคือปังปังปัง
อืม มีความหนาวผสมความร้อนนะอันเนี้ย
แต่สวยเวอร์
อืม โอ้ยทีมเบื้องหลังเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ถึงว่าปัง
มีทีม costume ปะ
น่าจะมีนะ ทีม costume โคตรเก่ง
เก่งมาก
อืม
สวยมาก คือแบบเข้ากับพลอยชมพูทุกลุคอะ
ใช่ แต่ชุดทะเลคือที่สุดเลยค่ะ
ใช่ไหม โอเค เป็นไงบ้าง
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ วันนี้คือทำทั้งวันแน่นอน โอเค
<laughs>
เป็นไงบ้างคะทุกคนแบบพลอยชมพูมาแล้ว
เขามาแล้วค่ะ
เขามาแล้วค่ะ สวยมากๆ
อื
แล้วก็เพลงเพราะเนาะเพราะมาก
ม ใช่
แล้วก็ความหมายก็คือแบบดูเหมาะสมกับยุคสมัยนี้ ปังเลิศค่ะ
อืม
โอเคค่ะ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ
วันนี้ก็
บ๊ายบาย